สวัสดีครับ ผมสุภกิจชินถาครับ ผู้นำอชอำเภอดอยหลวง วันนี้จะพาชมโคกหนองนาบ้านไทรทองเอ่อหมู่หกนะครับอ่าเดี๋ยวจะพาไปพบกับเจ้าของโคกหนองนาภูกองชัยนะครับ พี่เอื้องครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อันนี้คือเจ้าของโคกหนองนานะครับ
ดิฉัน
ชื่ออะไรนะครับพี่
ชื่อพัชราพรภูกองชัยค่ะ
ครับ
แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นชื่อเอื้องคำภูกองชัยแล้วค่ะ
เอื้องคำกองชัยนะครับอ่าในโคกหนองนานี้มีบ่อกี่บ่อครับพี่
มีมีมีสามบ่อค่ะ
สามบ่อนะครับ แล้วก็ปลูกอะไรบ้างครับ มี
มี
ส้มโอ
ส้มโอ
ส้มโอเหรอครับ
เงาะ ส้มโอค่ะส้มโอ
ส้มโอก็อันนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะอันนี้
เริ่มออกผลแล้ว
อ่า
ในสวน
ได้ผลผลิตแล้ว
พี่แนะแนะนำตัวหน่อยครับพี่ครับ
สวนของเราเองค่ะ
มา
ผม
เริ่มออกผลผลิตผม
ชื่ออะไรครับ
ไอ้นายเจเลครับผมเป็นแฟนกับเรื่องคำ
คนนี้อ๋อครับเป็นเป็นแฟนกันนะครับ
อืมเป็นคนทำงาน
เป็นเป็นคนสวน
อ๋อครับ อ่าอันนี้คือผลผลิตใช่ไหมครับ
นี่ผลผลิตที่
ค่ะ
อันนี้ส้มโอพันธุ์อะไรครับ
พันทองดีครับ
พันธุ์ทองดีใช่ไหมครับอ่าวันนี้ผมมาชมโคกหนองนาเนี่ยมากับคณะ
ค่ะ
คณะอ่า
คือแบบเจอลมมาใน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
งานตรวจประเมิน
มากับคณะทำงานประเมินโคกหนองนานะครับอ่าเดี๋ยวแนะนำแป๊บหนึ่งนะครับดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้คณะทำงานประเมินศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาของอำเภอดอยหลวง อ่า ได้ร่วมกันมาตรวจประเมินโคกหนองนาค่ะ
ครับ เดี๋ยวจะพาชมโคกหนองนานะครับ อันนี้คือป้ายโคกหนองนาครับ เพียงเชิญเพียงพาชมโคกหนองนาหน่อยครับ
เชิญค่ะ เชิญค่ะ
อันนี้พอเข้าสวนมาก็จะเจอต้นมะพร้าวเลยนะครับมะพร้าวน้ำหอมใช่ไหมครับ
มะพร้าวไอ้มะพร้าวไอ้แกงค่ะ
เขาแกง เขา
อ๋อมะพร้าวแกง
ค่ะ
ครับ แล้วก็อันนี้เป็นโคกอันนี้เลี้ยงอะไรบ้างครับพี่
อันนี้เลี้ยงปลาปลาทุกอย่างค่ะ มีปลานิลปลาช่อนปลาทุกอย่างที่เป็นเป็นปลาอันนั้นนั่นไง
อ๋ออ๋อมีปลาเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ
ตัวปลา ค่ะ
แล้วผักที่ลอยอยู่นั้นเลี้ยงด้วยหรือเปล่าครับ
อ๋อ อันนี้มันเกิดแบบธรรมชาติค่ะ
อ๋อผักบุ้งธรรมชาติใช่ไหมครับ
ใช่หญ้าก็ธรรมชาติ
ในกระชังนี้มีอะไรบ้างครับพี่ในกระชัง
แต่ทางนี้ไหลไหลแดงไอแหนแดงค่ะ
ข้อแหนแดง
อ๋อแหนแดงนะครับ
ไว้ไว้เลี้ยงเป็ด
เอาไว้เลี้ยงเป็ดบ้างให้ปลากินบ้างค่ะ
ครับ บรรยากาศตรงนี้ก็จะมีไม้ผลใช่ไหมครับอันนี้มีอะไรบ้างนะครับเนี่ย
ค่ะ กระท้อนค่ะ
กระท้อนนะครับ
ค่ะกระท้อนปุยฝ้าย
กระท้อนปุยฝ้าย
แล้วก็ต่อจากนี้ก็จะเป็นโซนเงาะค่ะ เงาะแล้วก็จะมีโซนส้มโอด้านนู้น แล้วก็จะมีมะม่วงแก้วขมิ้นห้าสิบต้น ส้มโอร้อยห้าสิบต้น
ครับ
แล้วก็จะมีมะนาวอยู่ประมาณสี่สิบต้นค่ะ ไว้ไว้ ไว้ทำเป็นอาหารที่เราประหยัดทุนไม่ต้องได้ซื้อเข้าที่ร้านเราค่ะ
อ๋อที่ร้านก็คือร้าน
ร้านสวน
ด้านข้างซ้ายมือนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะสวนภูกองชัยฟิชชิ่งพาร์คค่ะ
อ๋อสวนภูกองชัยฟิชชิ่งพาร์คแล้วก็เห็นมีเป็ดอยู่ในน้ำด้วยนี่เป็ดอะไรนะครับพี่
ค่ะ ค่ะเลี้ยง อันนี้เป็ดไอ
เป็ดอีเหลียงกับเป็ด
เป็ดอีเหลียงค่ะตัวขาวๆ
อ๋อครับ
แล้วก็ไอตัวนั้นก็เป็นเป็ดไล่ทุ่งเลี้ยง เอาให้มันเลี้ยงอยู่ด้วยกันค่ะ
แต่ที่นู่นไม่ใช่เป็ดนะ ที่นู่นไม่ใช่เป็ดนะนก
อ๋อ อ๋อ
ที่นู่นก็
ในนาข้าวก็จะมีนกอันนั้นเป็นนาข้าวใช่ไหมครับ
อันนั้นก็แปลงนาข้าว ค่ะกำลัง
อ๋อมีนาข้าวด้วยนะครับ
ค่ะกำลังปลูกได้ประมาณหนึ่งเดือนค่ะ
ครับนอกจาก เอ่อต้นเงาะต้น สับเอ่ออะไรนะ
อ่ามีมะกอกน้ำแล้วก็ฝรั่ง
มะกอกน้ำ
ค่ะ
ครับฝรั่ง
อ่า
ค่ะ
แล้วก็เห็นเป็นทิวอยู่ตรง
เห็นบน เป็นทิวบนบนบน
ชายเขานู่นอะไรครับ
ไอ
ชายเขานั่นเป็นสับปะรด
สับปะรดปัตตาเวีย
อ๋อ
มัน
ค่ะ
อ๋อสับปะรดปัตตาเวียด้วยใช่ไหมครับอ๋อแล้วตรงนั้นก็จะเป็น
ปัตตาเวีย โรงเรือนโรงผัก
โรง โรงผักค่ะ
ผักออร์แกนิกหรือผักอะไร
ผักออร์แกนิกผักไอผักไฮโดรค่ะ
อ๋อตรง ตรงนู้นจะเป็นโรงผักไฮโดร
เดี๋ยวนี้กำลังงามเลยค่ะ
ครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น สวนอาหารใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อ
แต่อันนี้คือผลกระทบน้ำท่วมมันก็เลยถ้างั้นถ้าน้ำไม่ท่วม ช่วง สิงหามันก็จะงามไปกว่านี้แล้วค่ะ
อืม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 
อันนี้คือผลกระทบของน้ำท่วมมันก็เลยได้ประมาณแค่นี้ค่ะ
อืมและกันนี้เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ อืมครับ